The Motivation with GenZ Podcast ดีๆ ที่คน Gen Z ต้องฟัง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังอยู่กับรายการ The Motivation with GenZ กับน้อยจุฑารัตน์ค่ะ รายการพอดแคสต์ของคน Gen Z ที่จะพาคุณผู้ฟังไปเรียนรู้ถึงมุมมอง แนวคิดของคนรุ่นใหม่ ที่จะสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนที่กำลังรับฟังอยู่ในตอนนี้ได้ค่ะ ซึ่งใน episode นี้นะคะ ก็เป็นตอนความผิดพลาดคือโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ค่ะ ที่จะชวนคุณผู้ฟังไปพูดคุยเกี่ยวกับความชอบในการร้องเพลงนะคะ สู่เส้นทางในการ เป็นนักร้องหมอลำค่ะ ซึ่งเขาคนนี้นะคะ ก็เริ่มต้นการร้องเพลงด้วยการ มีคนชวนไปประกวดนะคะ แล้วก็ จนได้รับรางวัลใหญ่ๆตามเวทีต่างๆมาครอบครอง และนอกจากนั้นค่ะ เขาก็ได้ไปร้องเพลงถึงต่างประเทศกันเลยทีเดียวนะคะ และนอกจากนี้นะคะ เขาก็ยังเป็น เจ้าของรางวัลยอดเยี่ยม สาขาหมอลำแม่บทจากรายการไมค์ทองคำหมอลำฝังเพชรซีซั่นที่หนึ่ง แล้วก็เปิดธุรกิจเป็นของตนเองด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นพระเอกหมอลำรุ่นใหม่ไฟแรงมากๆเลยนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะ เขาก็ได้อยู่กับเราแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับพี่อ๊อฟสุรพลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสุรพลทองด้วงครับ ชื่อเล่นออฟครับหรือเรียกสั้นๆว่าออฟสุรพลก็ได้ครับ
ตอนนี้พี่อ๊อฟทำอะไรอยู่บ้างคะ
เอ่อตอนนี้นะครับอ่าหลักๆเลยคือจะมีธุรกิจส่วนตัวเล็กๆนะครับ ที่เปิดเป็นอ่าร้านอาหารครับ ร้านพวกส้มตำร้านยำนะครับ ที่ อ่าท่าขอนยางทางเข้ามหาวิทยาลัยมหาสารคามครับ แล้วก็ อ่ารับงานร้องเพลงด้วยเหมือนเดิมครับ เป็นรับเชิญแล้วก็รับเต็มวงเหมือนเดิมครับ ถ้ามีงานติดต่อเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ไปปกติเลยครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็จะโดนพิษโควิดนิดนึง ก็เลยแบบโดนเลื่อนงานไปหมดเลย แล้วก็จะอยู่กับอ่าธุรกิจร้านอาหารมากกว่าเป็นส่วนใหญ่ครับ
ค่ะ แล้วจุดเริ่มต้นในการร้องเพลงหมอลำของพี่อ๊อฟ พี่อ๊อฟรู้ว่าตนเองถนัดร้องเพลงหมอลำตั้งแต่ตอนไหนบ้างคะ
อ่า ต้นๆเลยแรกๆเลยคือเรารู้จักหมอลำแต่ว่าเราไม่เราไม่เคยร้องไม่เคยอะไรเลยนะครับเพราะเป็นคนที่แบบ เพราะเป็นคนเริ่มต้นโดยที่ไม่ใช่ตัวเองเป็นคนพาเริ่มนะ อ่าตอนตอนต้องต้องเท้าความไปก่อนว่าตั้งแต่ตอน เรียนมัธยมนะครับ เขาเรียนเขาอยู่ในชมรมวงโปงลางดนตรีนาฏศิลป์ ที่โรงเรียนโคกคอนวิทยาคมอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายเขามีวงโปงลาง แล้วพอออฟเข้าไปตอนมหนึ่งก็ ไปสมัครเข้าชมรม อ่า อยู่ชมรมวงโปงลาง แล้วทีนี้ตอนนั้นเรายังไม่ได้เป็นนักร้อง เราไปเป็นพวกเขาเรียกอะไรอะ พวกเบื้องหลังนะครับ เป็นขนฉากขนชุดใส่อะไรชุดให้นักแสดงอะไรอย่างเงี้ย เราอยู่เบื้องหลังแต่เบื้องหลังมากกว่า แล้วทีนี้พอ พอจะขึ้นม อ่ามสองมสามก็ได้เป็นนายลำ เป็นนายลำเป็นพวก backstage ด้านหลังเหมือนเดิม พอมสี่พี่นักร้องที่อยู่มหก แกจะออกแล้ว แล้วทีนี้อาจารย์จะส่งประกวดชิงแชมป์ถ้วยพระราชทาน อ่า สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง อ่า และทีนี้หานักร้องไม่ได้ ซึ่งเราอ่ะ ก็คือ อ่ามีฐาน ในการร้องทำนองอ่าพวกสารพันพวกอ่า เพลงกล่อมเด็กทำนองเสนาะอะไรเงี้ย พอดีอาจารย์แม่เคยเคยให้เราพาไปประกวด อาจารย์แม่ในที่นี้ก็คือผู้ผู้ควบคุมวงโปงลาง แต่แกจบเอกภาษาไทย นะครับ แล้วทีนี้ก็เลยแกก็เลยเอาอ่าออฟ เอาออฟเนี่ยไปประกวดอ่าพวกทำนองเสนาะพวกเพลงกล่อมเด็กอะไรอย่างเงี้ยในตอนในตอนในตอนเรียนนะแล้วทีนี้อาจารย์ก็เลยบอกว่าอ่ะลองดูเอาออฟลองดูก็แล้วกัน อันนั้นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่อาจารย์มาจับเอาเอาออฟเนี่ยไปไปไปร้องหมอลำเป็นครั้งแรกเลยในตอนนั้นก็เป็นการเริ่มเริ่มฝึกหมอลำในตอนนั้นเลย พองานแรกก็ เป็นอะไรที่แย่มาก เพราะว่าเรายังเรายังใช้เสียงในการร้องหมอลำอะไรเงี้ยไม่ถูกต้อง เสียงแหบเสียงอะไรไปหมดเลย ตอนนั้นยังยังเข้าไม่ถึงหมอลำว่าตรงเนาะตอนนั้น ทีนี้เราก็เริ่ม อันนั้นเป็นงานมันงานแรกที่แบบล้มเหลวคือส่งอัด วี ซี ดี ไปแล้วไม่เข้ารอบเราก็เลยแบบว่าอ่ะ งั้นเราลองพยายามดูใหม่ ก็เลยลองฝึกลองอะไรอย่างเงี้ยกับคุณครูอาจารย์ผู้สอนหมอลำแกเป็นนักดนตรีนะครับแต่ว่าสอนหมอลำได้ด้วย และทีนี้อ่ะก็เลยมีงานแข่งต่อไป ก็เลยเริ่มเริ่มฝึกตัวเองมาตั้งแต่ตอนนั้น ฟังฟังไปด้วยแล้วก็ให้อาจารย์ฝึกไปด้วยครับ
แล้วพี่อ๊อฟแบบว่า มีการฝึกยังไงบ้างคะ
อ่าฝึกฝนในการร้องหมอลำเนาะอันดับแรกเลยก็คือเราต้องมี เริ่มมีใจรักก่อน เริ่มมีแบบพรแสวงก่อนที่แบบว่าจะหาข้อมูลต่างๆที่ หมอลำเป็นยังไง หาประวัติหมอลำก่อนเลย หมอลำเป็นยังไง เพราะว่าเราเป็นคนมา มาตั้งแต่แรกๆไม่รู้หมอลำคืออะไรเลย แต่เคยได้ยินมาว่าอ๋อหมอลำหมอลำหมอลำแต่เราไม่รู้ว่าหมอลำมีอะไร ซึ่งมันแตกแขนงออกไปอ่ะมีเยอะมากๆทำนองนั้นทำนองนี้อะไรอย่างเงี้ยอาทิเช่นหนึ่งทำนองลำพื้นแหล่ทำนองอ่า ลำเพลินลำแพนเออลำเดินลำยาวลำลองลำเตยลำทางสั่นคือมันแตกออกไปเยอะมากๆทั้งทำนองในอีสานและทำนองลาว และทีนี้การฝึกฝนของ ของพี่ออมเนาะก็จะฝึกฝนกับคุณครูที่เรียนดนตรีมาเป็นหมอแคนที่แกเคยไปเป่าให้หมอลำอะไรเงี้ยแกก็จะจำมาแล้วก็มาสอนออฟได้ด้วย แล้วทีนี้เราก็เลยอ่าฝึกฝนเอาจากคุณครูด้วยแล้วก็อ่าเราต้องมีพรแสวงด้วยแล้วก็ฝึกเองด้วยโดยการอ่าไปหาเทปหมอลำเก่าๆฟังใน YouTube อะไรเงี้ย แล้วก็ฟังฟังฟังแล้วเราก็จำจำจำอะไรเป็นลูกเด็ดลูกดีลูกเตือนลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จำเอามา มาปรับให้เข้ากับตัวเอง
แล้วอะไรที่ทำให้เราเรียกว่าชอบในการร้องเพลงหมอลำบ้างคะพี่อ๊อฟ
ตอนแรกตอนแรกๆเลยคือยังไม่ได้ชอบหมอลำขนาดนั้นนะครับพอพอเราเริ่มมาได้สัมผัสมาฝึกฝนมาอะไรอย่างเงี้ย คือเราไม่รู้ว่าเราชอบตอนไหนแต่พอผ่านไปสักพักหนึ่งอ้าว เราร้องหมอลำเป็นแล้ว แล้วทีนี้เราเราเราอยากเราอยากไปประกวดนู่นนี่นั่นประกวดเวทีนี้ประกวดเวทีนั้นก็เลยเป็นการชอบไปเลย
ก็คือแบบว่าไปประกวดแล้วก็ หลายๆเวทีก็เลยทำให้เราชอบในการร้องหมอลำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้ว ในการร้องเพลงหมอลำเนี่ยพี่อ๊อฟถนัด ร้องแนวไหนบ้างหรือว่าทำนองไหนบ้างคะ
ก็คือเอาแรกๆเลยเนาะเราเราจะยังไม่ได้ชอบทำนองไหน พอพอเราได้ฝึกฝนไปเรียนรู้ว่าทำนองนี้ทำนองนี้ อ่ะทำนองลำพื้นแรกๆเราก็ชอบทำนองลำพื้นไอ้เพราะดีจังเลย พอไปศึกษาอีกทำนองนึงเอ้าทำนองนี้ก็เพราะ ไปศึกษาอีกทำนองนึงเอ้าทำนองนี้ก็เพราะเอาเป็นว่าคือแบบว่า มันมันชอบหลายทำนองมากตอนนี้ <laughs> อันนี้เช่นอ่ะลำเพลินอันนี้เราก็ชอบที่เราได้เอาเอาไปประกวดในละครหมอลำลำเพลินลำพื้นแล้วก็ลำพูไทย คือมันแต่ละทำนองมันมีเสน่ห์แตกต่างกันครับ ชอบชอบหมดเลย <laughs> ขอชอบหมดเลยแล้วกัน
แล้วแนวไหนที่พี่อ๊อฟร้องร้องถนัดมากที่สุดในการร้อง
อ่าที่ถนัดใช่ไหมครับที่ถนัดก็คงน่าจะเป็น ลำเพลินมากกว่าครับเพราะว่าอ่าด้วยทำนอง ทำนองมันคึกคืนเร้าใจใช่ไหมครับแล้วก็อ่าประกอบกับ มันได้ออกลีลาท่าฟ้อนด้วยแม่บทอ่าในท่ารำอะไรต่างๆกับกิริยาต่างๆได้ออกลีลาท่ารำด้วยแล้วมันทำให้ออฟได้ใช้ทั้งสองอย่างที่เรียนมา ให้เกิดประโยชน์ก็คือการร้องก็คือลำเพลินแล้วก็การรำก็คือการที่ได้เรียนนาฏศิลป์มามาบวกผนวกกันใช่ครับ
ค่ะ
ก็เลยชอบทำนองลำเพลินถนัดลำเพลินด้วย
แล้วกว่าจะมาเป็นนักร้องหมอลำละได้เนี่ยเราต้องแบบว่าผ่านอะไรมาบ้างหรือว่ามีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นบ้างไหม
อุปสรรคเยอะแยะมากมายเลยครับคืออันดับแรกเลยคือเราต้องรักษาเสียงตัวเองไม่ให้เสียงแหบเราจะได้ยินบ่อยๆใช่ไหมว่าอ่านักร้องเสียงแหบต้องร้องเสียงเฮ้ยนักร้องต้องร้องเสียงเบาๆเสียงแผ่วจังอะไรเงี้ยก็คือเกิดอันดับแรกๆเลยเกิดจากการนักร้องหนึ่งดื่มแอลกอฮอล์สอง อาจจะเป็นพวกดูดบุหรี่ พวกดื่มของมึนเมาอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้กล่องเสียงเรา เสียหายหรือแหบได้นะครับก็คือเขาจะเป็นคนไม่ดูดบุหรี่ไม่ค่อยดื่มแอลกอฮอล์ไม่ดื่มเลยก็ว่าได้นานๆทีจะแค่ไม่ไม่ค่อยดื่มเหล้าไม่ค่อยดื่มอะไรอย่างงี้มีมีจิบเบียร์อะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าคุณเอาให้อะไรอย่างเงี้ยในช่วงเทศกาลเนาะแต่เราก็ไม่ได้ดื่มอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเป็นเป็นคนห่วงเสียงมากๆอ่าปัญหาในการที่ไม่มีเสียงแล้วมันทำให้กระทบต่อผลงานทำให้งานเราออกมาไม่เต็มที่ออกมาไม่ดีสักเท่าไหร่ ใช่ครับสมมติว่าเราเสียงแหบอย่างเงี้ย คือวันนั้นก็ต้องไปหาฉีดยาเลยให้เสียงกลับคืนมา เราจะต้องไปฉีดยาไปปรึกษากับคุณหมอว่าคุณหมอทำยังไงจะให้กล่องเสียงเราแบบ ที่ดีขึ้นกว่านี้คุณหมอก็ฉีดยาให้แต่แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นยาอะไร
พี่อ๊อฟเคยมีเหตุการณ์แบบว่าเสียง หายเลยบ้างหรือเปล่าคะ
มีมีครับมีบ่อยมาก แรกๆเลยตอนที่ไม่รู้อะไรเลยกินน้ำมะนาว ที่คุณครูให้กินนะเออกินน้ำมะนาว แล้วอันที่สองก็คือแบบไปฉีดยา ตอนนั้นอาจจะตอนนั้นเรียนมหาลัยแล้วไป อ่าเป็นพระเอกในวงนาฏยศิลป์อินคอนเสิร์ตที่คณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม และทีนี้เสียงหมดเพราะว่าเราซ้อมทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนไม่ค่อยได้นอนไม่ได้พักผ่อนเต็มที่ ก็เลยทำให้เสียงหายไปก็เลยต้องไปฉีดยาตอนนั้น แล้วก็ บวกกับการเราต้องนอนพักผ่อนให้เพียงพอด้วยเสียงเรามัน มันค่อยจะกลับมา
แล้วตอนที่พี่อ๊อฟไปประกวดในเวที อ่าร้องเพลงเนี่ยพี่อ๊อฟคิดว่าเวทีไหนที่คิดว่ายากที่สุดสำหรับพี่อ๊อฟ
ยากที่สุด เป็นคงเป็นเวทีอ่า ได้รับแชมป์ อ่าที่ปักธงชัยครับอันนั้นคือเป็นเวทีแรก ซึ่งหัดหมอลำแล้วก็ได้ไปแข่งเลย เพราะว่ามันท้าทายตรงที่ทุกคนเขาเขาฝึกมานานแล้วอ่ะเราเพิ่งฝึกไปแล้วทีนี้เราไปประกวดที่ จิมทอมสันฟาร์มที่อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานั้นเป็นงานแรกเลยในการเดินทางไปเนี่ย เขาแบ่งเป็นสามรอบ รอบแรกคืออัด วี ดี อ่า วี ซี ดี ส่งแล้วเราผ่านเข้ารอบทีนี้ อันที่สองก็คือได้ไปรอบคัดเลือกที่ อ่า ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่ในจังหวัดอุบลผ่านเข้ารอบคัดเลือกแล้วก็เข้าสู่รอบชิงหกทีมสุดท้ายแล้วก็ได้ไปแข่งรอบชิงที่ในฟาร์ม จิมทอมสันฟาร์มที่อำเภอปักธงชัย ใช่ครับทีนี้พอไปเข้ารอบชิงใช่ไหมมันต้องเปลี่ยนกลอนลำใหม่หมดเพื่อที่จะ เชิญนักท่องเที่ยวเอากลอนลำเกี่ยวกับเชิญนักท่องเที่ยว อ่า ให้มาเที่ยวฟาร์มจิมทอมสันอะไรเงี้ยว่ามีของดีอะไรบ้างซึ่งอาจารย์ก็แต่งใหม่เลยพี่ก็ต้องท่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 องสองหน้ากระดาษภายในสี่วันสี่ห้าวันนี่แหละที่จำไม่แน่ใจแต่สี่ห้าวัน ตอนนั้นเดินทางไปแล้วพี่ยังจำกลอนไม่ค่อยได้ พี่ไปตั้งแต่หนองคายถึงโคราชอ่ะ ประมาณห้าหกชั่วโมงนั่งรถทัวร์ไป เที่ยวสายสมอลทอล์กเสียบเต็มหูเลยแล้วก็ท่อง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 ไม่คุยกับใครเลยตอนนั้นกดดันตัวเองมากเพราะว่าเป็นงานแรกแล้วแบบเข้ารอบ เรารู้แล้วตัวเก่งมีใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยคนที่เขาเก่งหมอลำอะไรอย่างเงี้ย คนอื่นร้องเพลงบนรถทัวร์เข้าใจ feel บนรถทัวร์ไหมเขาก็จะร้องเพลงร้องอะไรกันอย่างเงี้ยเราก็นั่ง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 คุยนั่งนั่งนั่งท่องท่องท่องจนถึงโคราชเลยตอนนั้นไม่ค่อยคุยกับใครเลยเพราะว่ากลัวจำกลอนรำไม่ได้แล้วก็พอเราแข่ง แข่งปุ๊บจับฉลากได้ทีมแรก แล้วก็ขึ้นไปประหม่ามากแล้วก็ไม่รู้ว่าเราทำดีไม่ดีเพราะว่าเราไม่ได้ดูใครเลยแข่งทีมแรกเอาที่เราซ้อมมาเลย พอประกาศผลออกมาเราได้อ่ารางวัลชนะเลิศ ชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ของภาคอีสาน แล้วได้รางวัลแคนยอดเยี่ยมแล้วก็ได้รางวัลอ่า ไปทัศนศึกษา แสดงที่ร้านจิมทอมสันฟาร์มที่ประเทศสิงคโปร์เป็นสามสี่รางวัลเลยตอนนั้น แล้วก็ตอนนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้แบบ อันนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เริ่มชอบหมอลำเลยก็ว่าได้ใช่ครับ ส่วนเวทีไมค์ทองคำหมอลำฝังเพชรคือ ภูมิใจในรางวัลแต่ว่ายังไม่ภูมิใจในที่พี่ยังทำให้เต็มที่ของพี่ในความรู้สึกของพี่เพราะว่าหนึ่งคือ อ่ามันได้ประกวดแค่รอบเดียว คือตอนนั้นมันอาจจะมีปัญหาในภายในของการประกวด คือเขาเขาประกวดแค่รอบเดียวใช่ไหมไปออดิชั่นปุ๊บเขาประกาศผลเลยคือ เหมือนมันมีปัญหาทางทางภายในของเขาพี่ก็เลยยังไม่ไม่ได้โชว์ศักยภาพสักเท่าไหร่ยังไม่ได้เต็มที่สักเท่าไหร่ใช่ครับ
ตอนที่ไอ้พี่อ๊อฟบอกว่าว่าตอนนั้นตื่นเต้นด้วยแล้วพี่อ๊อฟมีวิธีการจัดการกับความตื่นตื่นเต้นยังไงบ้างคะในการประกวด
ก็ ก็คือหนึ่งรวบรวมพลัง เราก็จะไม่ประมาทแล้วก็มองมองคนไปตรงๆมองตรงๆเลย แล้วอ่าหนึ่งต้องมีสมาธิอยู่กับในกลอนรำว่ามันจะ ต่อไปมันจะร้องว่าอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย ถึงว่าก็ต้องรวบรวมสติเพราะว่าหนึ่งเราพะวงในกลอนรำด้วยสองเราตื่นเต้นด้วยต้องมีสติมากๆเลย
ค่ะหลังจากที่ได้รับรางวัลไอจากรายการไมค์ทองคำหมอลำฝังเพชรมาหรือว่า เวทีที่พี่อ๊อฟ ไปประกวดแรกๆเราแบบว่าได้นำประสบการณ์หรือว่าคำแนะนำมาต่อยอดยังไงบ้างคะ
ครับ เอ่อ ทั้งสองเวที พี่จำไม่ได้ว่าไปไล่เลี่ยกันไหมแต่เวทีแรกคือเวทีแรกคือเวทีที่ชนะเลิศจากทีมทำงานฟาร์มโคราชเนาะ ที่ตอนนั้นมีบรมครูที่เป็นคณะกรรมการเยอะเลยอาทิเช่นอ่าคุณแม่ อ่าบานเย็นรากแก่น คุณ คุณแม่ดอกเตอรชวีวรรณดำเนิน ท่านก็ได้ให้คำแนะนำต่างๆมาเราก็จำแล้วก็มาปรับใช้ ในตัวของเราแล้วก็อันที่สองเลยที่ไปเวทีในคำหมอลำฝังเพชรอาจารย์สลาพี่อีทแล้วก็อาจารย์บานเย็นก็ให้คำแนะนำต่างๆแล้วก็ชื่นชื่นชอบในผลงานของเรา พอสมควรในตอนนั้น อ่าพี่ก็ นำมาปรับปรุงและต่อยอด ในในปัจจุบันในการแสดงปัจจุบันครับ
ก็เรียกได้ว่าเป็นการนำวิชาที่เราร่ำเรียนมาทั้งในแล้วก็นอกห้องเรียนนะคะ มาพัฒนาจอให้กับคนที่รู้จักหรือว่าน้องๆทั้งในมหาลัยแล้วก็นอกมหาลัย แล้ว ในการ แบ่งเวลาของพี่ออฟเนี่ยพี่ออฟมีการแบ่งเวลายังไงบ้างคะถึงจะไม่กระทบกับแบบว่าธุรกิจด้วยแล้วก็ การร้องเพลงด้วย
เอ่อ ทั้งสองตอนนี้นะครับ คือส่วนมากจะตอนนี้ครับ มันอยู่ในช่วงอ่า อ่าโรคระบาดด้วยโควิด สิบเก้า เนาะก็คือหนึ่งพี่ออฟจะเลือกเอาร้านเป็นหลักเลย อันที่สองก็คือรับงานร้องเพลง แต่ว่ารับงานร้องเพลงเนี่ยพี่ออฟจะเลือกเลือกรับตอนนี้ แต่ว่าตอนนี้เลือกไม่ได้แล้วเพราะเลื่อนหมดแล้ว ก็ต้องอ่าบริหารเวลาครับว่าอ่าวันนี้เราจะเปิดร้านวันนี้จะรับงานนะอะไรอย่างเงี้ย พี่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 จะแบ่งเวลาเอาโดยที่แบบ ถ้าถ้ามีงานวงใหญ่มา ถ้ามีงานวงใหญ่มาพี่อ๊อฟก็จะไปไปไปทั้งพี่แล้วก็แฟนพี่เลยไปปิดร้าน ถ้าเป็นพี่รับเชิญคนเดียว พี่จะให้แฟนพี่เฝ้าร้านแล้วก็พี่ก็จะไปรับงาน ใช่ครับ
แสดงว่าตอนนี้ก็คือยังรับงานที่ เป็นเกี่ยวกับการร้องเพลงหมอลำอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ รับงานร้องเพลงปกติเลยครับ
แล้วแบบว่ามีงานอื่นไหมคะนอกจากร้องเพลง
อ๋อมีครับ ก็คือหนึ่งทำธุรกิจส่วนตัวสองงานร้องเพลงนะครับสามก็คืองานสอนร้องสอนรำครับ ไปสอนรำอะไรอย่างเงี้ย
พี่แบบว่าไปเริ่มสอนรำยังไง เริ่มต้นยังไงคือถึงได้ไปเริ่มสอนรำ
ก็คืออันดับแรกเลยคนเห็นผลงานเราใน YouTube เราก็เรียนทางด้านนาฏศิลป์เนาะทางด้านนาฏศิลป์ทางด้านศิลปะการแสดง ทีนี้ก็เลยทำผลงานสอบจบลงใน YouTube ด้วยทีนี้คนที่แบบ เขาเห็นผลงานใน YouTube อย่างเงี้ยเขาก็ติดต่อมา ว่าจ้างไปเป็นวิทยากรสอนบ้าง แล้วก็แบบจ้างไปส่วนตัวไปสอนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วแบบว่าไปสอนใน ระดับมัธยมหรือว่าระดับ อ่า มหาลัยอะไรยังไงบ้างคะ
มีทุกรูปแบบเลยครับ ตั้งแต่อ่าประถมประถมก็เคยไปสอน มัธยมก็เคยสอนแล้วก็มหาลัยด้วยครับ
แล้วพี่ออฟมีแบบว่าสอนร้องเพลงบ้างไหมคะ
สอนร้องเพลงมีมีบ้างครับ ส่วนมากจะไปสอนเป็นวงโปงลางอะไรอย่างเงี้ยครับ ไปร้องไปสอนร้องไปติวร้องให้
แล้วเป้าหมายชีวิตในตอนนี้ ที่เราคิดไว้ คิดว่าประสบความสำเร็จหรือยังคะพี่ออฟ
สำหรับพี่จะไม่ค่อยใช้คำว่าประสบความสำเร็จ เพราะว่าถ้าเราบอกว่าเราประสบความสำเร็จแล้วอ่ะมันจะไม่มีการพัฒนา ตอนนี้พี่พี่ต้องบอกว่าพี่เดินมาอีกก้าวหนึ่งละกัน ตั้งตั้งตัวได้เร็วหน่อยหลังจากที่จบมาหลังจากที่จบมาห้าเดือนก็เริ่มเปิดธุรกิจเป็นร้านอาหารเลย ก็คืออ่าได้ก้าวก้าวหนึ่งแล้วหลังจากที่เรียนจบมา อ่าก้าวที่สองก็คือเก็บเงิน เก็บเงิน อ่าส่งให้ครอบครัวเก็บเงินสร้างอนาคตอะไรอย่างเงี้ย เป้าหมายของพี่ก็คือ การเป็นคนรวยแค่นั้นแหละพี่พี่พี่ทำทุกอย่างเลยที่ได้เงินที่ไม่มีเป้าหมายว่า อ่าโตขึ้นจะไปเป็นอะไร โตขึ้นจะทำอะไรก็คือเนี่ยพี่ทำตั้งแต่ตอนนี้เลยพี่ไม่ได้เอาตอนโตขึ้น
อ๋อ
พี่พี่จะทำตั้งแต่ตอนนี้เลยตั้งแต่ตอนนี้ก็คือเริ่มเก็บเงินแล้วก็ พอมีเงินสักพักเราก็ต้อง มีบ้านมีรถมีนั่นมีนี่เป็นของตัวเอง ซึ่งตอนนี้ก็มีมีบ้านแล้วที่บ้านที่แบบ พ่อกับแม่ทำให้อะไรเงี้ยอยู่กับพี่อะไรเงี้ยแต่พี่ก็ต้องแบบ หาไว้อีกอะไรเงี้ยเพื่อความถูกใจของตัวเองเข้าใจไหม
ค่ะ
ใช่ครับก็คือเป็นการ ก้าวแรกละกันที่พี่เริ่มเริ่ม เริ่มเริ่มเขาเรียกอะไรอ่ะ เริ่มใช้ชีวิต
ค่ะ
อะไรเงี้ย
แล้วเป้าหมาย พี่อ๊อฟมีเป้าหมายในอนาคตบ้างไหมคะแบบว่าอยากจะทำอะไรอีกเพิ่มไหม
ถ้าถ้าถ้าตัว <laughs> พี่ไม่มีเป้าหมายทุกคนทุกคนจะมองอย่างนี้ใช่ไหม ที่คนนี้ไม่มีเป้าหมายในชีวิตอีกคนนึงจะมองว่ามีเป้าหมายในชีวิตพี่ต้องไปเป็นอ่าอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พูดให้คนอื่นนะพี่ยกตัวอย่างว่า อ่าเป้าหมายในชีวิตก็คือการเป็นตำรวจเป้าหมายในชีวิตการเป็นพยาบาลเป้าหมายในชีวิตคือการเป็นครูเป้าหมายในชีวิตของแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกันเป้าหมายในชีวิตของพี่อ่ะคือต้องเป็นคนรวยแค่นั้นต้องมีเงิน พี่จะทำทุกอย่างเลย ที่ได้เงินรับ ร้องเพลงสอนร้องเพลง รับงานร้องเพลง อ่าเปิดร้านอาหารธุรกิจส่วนตัว อาชีพของพี่อ่ะมันเป็นอาชีพที่ฉาบฉวย คือเป็นอาชีพที่แบบไม่มั่นคงคนคนอื่นจะมองแบบนี้แต่พี่มองว่า มันก็โอเคนะถึงจะไม่ได้รับสวัสดิการต่างๆจากทางรัฐหรือทางเอกชนอะไรเงี้ยพี่ก็มองว่าเออพี่แบบ ยังไงก็ต้องดิ้นรนหาเป้าหมายของตัวเองก็คือการต้องมีเงินเยอะๆแค่นั้นแหละ
โอเค ก็คือต้องมีเงิน เราก็
ใช่เป้าหมายของพี่คือต้องมีเงินเยอะๆแค่นั้น
ค่ะแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะอยากจะให้พี่อ๊อฟฝากอะไรถึงคนที่แบบว่ากลัวที่จะลงมือหรือว่าไม่กล้าทำในสิ่งที่ตนเองรัก
อ่าอันดับแรกเลยเราต้อง มีใจใจรักในสิ่งนั้นจริงๆแล้วก็กล้า ลงมือทำทำตั้งแต่ตอนนี้เลยไม่ต้องรออะไร โอกาสไม่ได้วิ่งเข้ามาหาเราเราจงวิ่งเข้าไปหามัน สมมติว่ามีการประกวดอะไรอย่างเงี้ย ไปเลยไม่ต้องรอไม่ต้องชวนใครด้วย ถ้าชวนเราจะเสียสุขภาพจิตเพราะว่าชวนแล้วเอ้าเขาไม่ไปด้วยเราจะไปดีไหมอ่ะทำให้เราประหม่าแล้ว คือพี่ไม่ชวนใครเลยตอนนั้นพี่ไปเลย ไปประกวดเวทีนี้ไปประกวดเวทีนี้ไปประกวดเวทีนี้อะไรเงี้ยนอกจากจะเป็นคู่พี่เขาชวน พอพอเราไปประกวดเสร็จปุ๊บ เราได้เริ่มหาแนวทางและเอ้ยว่าเราจะไปแนวทางไหนได้อะไรเงี้ย ก็คืออยากฝากให้น้องๆว่าจงเริ่มต้นแล้วก็กล้าตัดสินใจในการ ทำอะไรที่ตัวเองชอบได้เลยไม่ต้องรอให้โอกาสวิ่งเข้ามาหาเรา ถ้าเรากล้าทำเนี่ยเราก็จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้วก็อาจจะเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จได้ด้วยครับ
วันนี้เรื่องราวของพี่ออฟนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวอย่างของคนรุ่นใหม่ที่วิ่งเข้าหาโอกาสเองเลย ถ้าเรามัวแต่จะรอโอกาสวิ่งเข้าหาเรา เราก็จะไม่ประสบความสำเร็จสักทีนะคะ อย่างพี่ออฟเองก็ เรียกได้ว่าเป็นคนที่เดินเข้าหาโอกาสเองเลยนะคะ แล้วก็ คนเรานะคะ ต่างก็มีความชอบแล้วก็ความถนัดเป็นของตนเอง มีเป้าหมายชีวิตนะคะ เป็นของตนเอง ไม่ว่าใครก็ตามนะคะ ต่างก็มีปัญหาแล้วก็อุปสรรคเข้ามาในชีวิต แต่เราจะก้าวข้ามมันไปยังไง นั่นก็เป็นสิ่งที่เราก็ต้องคิดแล้วก็ลงมือทำเองนะคะ แล้วก็เพื่อเป้าหมายที่เราตั้งไว้ข้างหน้าด้วยค่ะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ออฟมากๆนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยในรายการ The Motivation with GenZ ยังไงวันนี้ดิฉันแล้วก็พี่ออฟขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
The Motivation with GenZ Podcast ดีๆที่คน Gen Z ต้องฟัง